พาเดินชมบริเวณอนุสรณ์สถานบรรลุธรรมหลวงปู่ขาวอนาลโย ที่ตำบลโหล่งขอด อำเภอพร้าวนะครับ อยู่ก่อนถึงตัวอำเภอพร้าว อันนี้ที่ บูรณะปฏิสังขรณ์ใหม่เสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้จะเป็นบริเวณเจดีย์ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นรูปหลวงปู่ขาวองค์ใหญ่ นะครับ เดี๋ยวพาเข้าไปชมบริเวณใต้ฐาน
ขามาก็ให้
ใต้ฐานทำเป็นมีน้ำตก
ผ่านแล้วเป็นทางลอย
มีป่าด้วย
แม่น้ำระวังนะลูก
อ๋อ ทางเข้าอยู่ด้านหน้า อันนี้พาเดินอ้อมด้านหลังก่อน มีเด็กน้อยมาเดินชม นะครับ มีน้ำตก อันนี้จะเป็นบริเวณเจดีย์ เดี๋ยวเราชม ใน ใต้ฐานองค์หลวงปู่ขาวก่อน แล้วเดี๋ยวจะพามาชมเจดีย์ เดินไม่นานครับ ใช้เวลาประมาณ 15 นาทีก็เดินทั่ว แต่ถ้าจะทัศนาจะ ดูให้ละเอียดหน่อยก็น่าจะอยู่ได้สักเป็นชั่วโมงเหมือนกันนะ อันนี้ให้ไว้เป็นข้อมูลสำหรับคนที่จะวางแผน ทำทริป นะครับ ทางเข้าจะมีหลายประตูอยู่ น่าจะเป็นหลายห้องแต่ไม่แน่ใจว่าด้านในเชื่อมกันหรือเปล่า นะครับ ประตูออกแบบดีมากเลย เป็นประตูหมุน ถอดรองเท้าก่อนเข้านะครับ จะทำเป็นถ้ำเทียม อันนี้จะเป็นบริเวณด้านในใต้ฐาน ขององค์หลวงปู่ขาวองค์ใหญ่ อันนี้มีกลองโยมเอากลองมาถวาย เป็น เครื่องหมาย น่าจะเป็นเครื่องหมายแทนวัดถ้ำกองเพล อันนี้จะเป็น รูปเหมือนหลวงปู่ขาว นะครับ ข้างในจะทำเป็นถ้ำเทียม ออกแบบได้ค่อนข้างซับซ้อนดีเหมือนกัน มีห้อง น่าจะทะลุกันได้นะ ด้านในเข้าออกได้หลายทางประมาณ3ทาง นะครับ นี่อีกประตูหนึ่ง <laughs> นี่มีน้ำด้วย มีเป็นที่พื้น ตรงพื้นก็จะเป็น อ๋อ มีเป็น อันนี้เป็น ด้านนี้คือด้านหน้า อันนี้เป็นฐานของน้ำตก น่าจะออกแบบได้ใกล้เคียง คล้ายๆถ้ำจริง มีน้ำหยด มีอะไร ออกแบบได้ดีมาก อันนี้ออกบริเวณด้านขวาของ ฐานหลวงปู่ ก็จะมีสวนหย่อมเจดีย์ ใช้เวลาเดินชม แป๊บเดียวล่ะครับประมาณ10 นาทีก็รอบแต่ว่าถ้าอยากจะชมให้ละเอียดชมให้ เสพความงาม หรือว่าดูแล้วพิจารณาก็ใช้เวลาน่าจะใช้เวลาได้ประมาณเป็นชั่วโมงเหมือนกัน อันนี้เป็นน้ำตกตรงฐานด้านหน้าหลวงปู่ เดี๋ยวพาเดินรอบแล้วพาไปดูเจดีย์ จะมีประตูเข้าออกได้หลายทาง แต่ตรงนี้คิดว่าน่าจะเป็นประตูเล็กตรงนี้น่าจะเป็นประตูห้องชาร์ป ห้องระบบ หรือเปล่าแอบดู อ๋อเป็นทางเข้าอีกทางหนึ่ง ทางเข้าทะลุกันได้ ข้างล่างจะมีน้ำด้วย เหมือน ออกแบบให้คล้ายถ้ำจริง ทะลุกันได้มีทางเข้า3ทาง
ความเป็น เสริม
ประตูจะออกแบบเป็นหินเทียมเป็นแผ่นบานเป็นบานไม่ใช่บานสวิงเป็นบานหมุนแต่โอ้ยบานนี้หนักมากอ๋อเขาล็อกไว้ เขาล็อกได้ เดี๋ยววนไปดูเจดีย์ จะมี เรือนน่าจะเป็น อันนี้จะเป็นบริเวณด้านข้างฝั่งขวา ฝั่งซ้ายของ องค์หลวงปู่หรือถ้าเราหันหน้าเข้าหาหลวงปู่ก็อยู่ขวามือของเรา นะครับ เดินรอบด้านหลังรูปเหมือนหลวงปู่ องค์ใหญ่ก็จะมี เป็นสวนหย่อม แล้วก็น่าจะเป็นจัดไว้เป็นเรือนพักรับรองพระเถระ เรือนหนึ่ง เล็กๆ ตรงนี้ก็จะเป็นป้ายบรรยายประวัติ อยู่ด้านข้างทางฝั่งขวา ซูมอ่านเห็นไหมเอ่ย เผื่อจะอ่านเห็นแต่คงต้องซูมหน่อย แล้วก็หลังป้ายก็จะมี เหมือนกุฏิหรือเรือนรับรองพระเถระผู้ใหญ่ โอ้แต่ทางเดินต้องอ้อมเยอะเหมือนกัน ตรงนี้จะเป็นเจดีย์ ที่อยู่ด้านหลัง รูปหลวงปู่ขาวองค์ใหญ่
เอ้ยเด็กน้อย
วันนี้ก็คนจะเยอะหน่อยครับ เป็นวันที่ทำพิธี เหมือนคล้ายๆฉลองเจดีย์นั่นแหละ จริงๆก็คือ ฉลอง สมโภชเรียกว่าสมโภชดีกว่า สมโภชหลังจากที่บูรณะปฏิสังขรณ์เสร็จ อันนี้เป็น แลนด์สเคปบริเวณรอบๆเจดีย์ด้านหลัง ก็จะมีสวนหย่อมมี คูน้ำ จำลอง บรรยากาศดีมาก อันนี้เจดีย์เดี๋ยวพาเข้าไปดูในเจดีย์ พระพุทธรูปสีขาวสวยมาก เนื้อหินขาว แล้วก็จะมีรูปเหมือนของหลวงปู่มั่น หลวงปู่ขาว อันนี้พระประธานในเจดีย์ ด้านหน้าเป็นรูปหลวงปู่มั่น อันนี้ เวียนขวาประทักษิณวัตรด้านขวาเป็นรูปเหมือนองค์หลวงปู่ขาว เป็นเนื้อเหมือนหิน แต่ไม่แน่ใจว่าอาจจะเป็นทำสีหินก็ได้ อันนี้เป็นหลวงปู่พรหม หลวงปู่พรหมจิระปุญโญ อยู่ด้านหลัง พระพุทธรูปพระประธาน เจดีย์ขนาดไม่ใหญ่ครับ แต่ว่าถ้าพูดถึงถ้าวันที่ไม่มีเทศกาล ก็น่าจะเงียบสงบ ถ้าเขาเปิดให้เข้าจริงๆบรรยากาศเนี่ยเหมาะจะมานั่งสมาธิมาก แล้วก็ด้านขวาของด้านซ้ายขององค์พระพุทธรูปจะเป็น